สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Project Almanac เป็นหนังปี 2014 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณสามารถย้อนเวลาได้ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่เดวิดแลชกิน เขาเป็นเด็กนักเรียนมัธยมปลายที่กำลังทำคลิปเพื่อยื่นขอทุนการศึกษาจาก MIT โดยเขามีทีมวิศวกรที่มีชื่อว่าควินและอดัม ส่วนตากล้อง เธอมีชื่อว่าคริสติน่าเป็นน้องสาวแท้ๆของเดวิดนั่นเอง และสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำของพวกเขาก็คือ เครื่องมือควบคุมโดรนที่ใช้แค่การขยับนิ้วในการบังคับ ซึ่งมันมีความแม่นยำมากกว่ารีโมททั่วไป และยังใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยม มันส่งสัญญาณโดยใช้แค่เพียงโทรศัพท์ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi หลังจากที่เดวิดส่งคลิปไปแค่ไม่กี่วัน เขาก็ได้จดหมายตอบกลับจาก MIT ที่รับเดวิดเข้าเป็นนักศึกษาทำให้เขาดีใจเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาเฝ้ารอมาตลอดทั้งชีวิต แต่เมื่อได้อ่านอย่างถี่ถ้วนก็ปรากฏว่ามันเป็นเงินสนับสนุน 5,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 150,000 บาท ซึ่งยังขาดอยู่อีกตั้ง 40,000 หรือประมาณ 1,200,000 บาท มันจึงทำให้เดวิดถึงกับถอดใจ เพราะฐานะทางบ้านของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แถมแม่ที่เป็นเสาหลักคนเดียวของบ้านก็กำลังตกงานและยังหางานทำไม่ได้ วันรุ่งขึ้นเมื่อเดวิดเลิกเรียน เขาก็พบว่าแม่ได้ติดป้ายประกาศขายบ้าน เนื่องจากมันเป็นทางเดียวที่จะหาเงินส่งให้เขาไปเรียนต่อได้ และแม่ก็เชื่อมั่นในตัวของเดวิดว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่มันกลับยิ่งทำให้เขารู้สึกแย่ที่จะต้องขายบ้านหลังนี้ไป เดวิดเลยขึ้นมาหาของเก่าข้างบนห้องใต้หลังคาเพื่อจะเอามันไปขาย โดยที่มีคริสติน่าน้องสาวของเขาช่วยหาด้วย ทั้งคู่ได้พบกล้องวิดีโอเก่าของพ่อและลองเปิดมันดู มันเป็นภาพงานวันเกิดของเดวิดเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่ได้เห็นพ่อที่ตายจากโลกนี้ไปด้วยอุบัติเหตุ และนึกย้อนถึงวันเก่าๆที่เคยอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่เดวิดก็ได้สังเกตเห็นบางอย่าง มันเหมือนเป็นตัวเขาอีกคนในช่วงอายุปัจจุบัน แต่กลับอยู่ในวิดีโอเมื่อ 10 ปีที่แล้ว เขาเลยรีบตามควินและอดัมให้มาช่วยกันดู มันจึงยิ่งยืนยันได้ว่าในวิดีโอนั้นอาจจะเป็นตัวเขาจริงๆก็ได้ วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียน เดวิดก็เอาภาพไปซูมให้ชัดขึ้น จนได้เห็นว่าที่มือของเขากำลังถือพวงกุญแจรูปนักบัลเล่ต์อยู่ ทุกคนเลยเอาพวงกุญแจของตัวเองขึ้นมาดู ว่าใช่แบบเดียวกันกับในภาพหรือไม่ แต่เดวิดก็หามันไม่เจอ เพราะกระเป๋าของเขาดันไปสลับกับสาวฮอตประจำโรงเรียนที่มีชื่อว่าเจสซี่ เดวิดเลยไปขอแลกกระเป๋าคืนกับเธอทำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกัน และเหมือนว่าเจสซี่นั้นจะแอบชอบเขาอยู่ซะด้วย เมื่อพวกเขากลับมาที่บ้านก็ได้สร้างเหตุการณ์จำลองแบบในคลิปงานวันเกิด จนได้รู้คำตอบว่าเดวิดในวิดีโอนั้นกำลังจะไปที่ห้องใต้ดิน ทั้งหมดเลยพากันลงมาข้างล่าง ซึ่งมันได้ถูกปิดตายเอาไว้ ตั้งแต่ที่พ่อของเดวิดเสียชีวิต พวกเขาเลยช่วยกันค้นหาว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอนี้บ้าง จนได้เจอเข้ากับกล่องใบหนึ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ในช่องลับ เมื่อเดวิดเปิดมันออกมา ก็ได้พบว่าข้างในกล่องใบนั้นได้ใส่อุปกรณ์บางอย่างเอาไว้ แถมยังมีแบบพิมพ์เขียวที่เกี่ยวกับการสร้างเครื่องเคลื่อนย้ายตามกาลเวลาและมันก็คือ Time Machine หรือว่าเครื่องย้อนเวลานั่นเองควินจึงบอกว่าเราควรจะสร้างมันเพราะมันอาจจะใช้ได้จริงไม่อย่างนั้นจะมีเดวิดอยู่ในคลิปงานวันเกิดได้ยังไงและถ้ามันสำเร็จทั้งชื่อเสียงและเงินทองก็จะตามมาอย่างมากมายเดวิดเลยมานั่งดูคลิปงานวันเกิดใหม่อีกรอบจนได้รู้ว่าพ่อของเขาได้พูดว่าพ่อกำลังจะลงไปที่ห้องใต้ดินเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่างและคนที่รออยู่ที่ห้องใต้ดินก็อาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้วันรุ่งขึ้นทั้งสี่ก็ใช้เงินที่พวกเขามีไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆทั้งสายไฟตัวเก็บประจุและของที่จำเป็นเมื่อกลับมาที่ห้องใต้ดินพวกเขาก็ลงมือประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันจนมันเป็นไปตามในแบบพิมพ์เขียวและการทดสอบแรกก็เริ่มขึ้นเมื่อเปิดเครื่องย้อนเวลาสนามแม่เหล็กที่รุนแรงก็ถูกถ่ายเทออกมาจนทำให้ผมของคริสติน่าชี้ไปทุกทิศทางและเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดที่อยู่ในขอบเขตของมันก็ทำงานได้โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กแต่ทว่าตัวเก็บประจุก็เกิดการระเบิดขึ้นเพราะกระแสไฟฟ้าที่ไม่มีความเสถียรพอพวกเขาเลยต้องลงมือหาทางแก้ไขโดยการปรับค่าต่างๆให้เข้ากันมากขึ้นและเนื่องจากตัวแสดงผลเป็นรุ่นเก่าที่สร้างขึ้นเมื่อ10 ปีที่แล้วควินจึงต้องยอมสละ Xbox ของเขาเพื่อใช้ตัวประมวลผลกราฟิกในการตั้งค่าจนได้เจอเข้ากับโปรแกรมควบคุม Time Machine ที่สามารถระบุเวลาได้อย่างแม่นยำในวันรุ่งขึ้นอดัมก็มีเซอร์ไพรส์ใหม่มาให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียนโดยเขาได้ย่อเจ้าตัวโปรแกรมลงมาไว้ในโทรศัพท์จะได้สามารถควบคุมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมและที่เขาสามารถทำมันได้ก็เพราะว่าเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันมันก้าวหน้ากว่าในยุคของพ่อเดวิดเป็นอย่างมาก หลังเลิกเรียนพวกเขาก็มาลงมือทำกันต่อซึ่งมันก็เข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นไปทุกทีและการทดลองในรอบนี้สนามแม่เหล็กก็ได้ทำให้ทุกอย่างลอยขึ้นน้ำในแก้วหมุนวนจนกลายเป็นเกลียวแต่มันก็ยังไม่สำเร็จเนื่องจากระบบระบายความร้อนยังไม่ดีพอและน้ำกลั่นก็ได้กระเด็นมาเปื้อนที่เสื้อของเดวิดจนกลายเป็นคราบเหมือนกับในคลิปงานวันเกิดไม่มีผิดยิ่งทำให้พวกเขามั่นใจว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จในอีกไม่ช้าอดัมบอกว่าสิ่งที่พวกเราต้องการก็คือไฮโดรเจนซึ่งมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาฟิวชันและเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการเดินทางข้ามเวลาแต่ราคาของมันก็แพงเกินกว่าที่พวกเขาจะซื้อได้และต้องมีใบอนุญาตอีกด้วยเดวิดเลยพาทุกคนไปขโมยไฮโดรเจนจากที่โรงเรียนพวกเขาได้บุกเข้าไปในตอนกลางดึกและใช้แสงไฟ black light ส่องดูลายนิ้วมือที่รหัสผ่านประตูจนสามารถเข้าไปข้างในได้จากนั้นทุกคนก็ช่วยกันหยิบไฮโดรเจนออกมาให้มากเท่าที่จะมากได้และกลับมาที่ห้องใต้ดินเพื่อจะลงมือทำมันต่อโดยข้อจำกัดในการย้อนเวลานั้นจะทำได้แค่เพียง3 สัปดาห์เท่านั้นถ้ามากกว่าเราอาจจะติดอยู่ในอดีตตลอดไป เมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อม พวกเขาก็ใช้รถบังคับวิทยุในการทดสอบย้อนเวลากลับไปเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้ว แต่มันก็ยังไม่สำเร็จ เพราะแบตเตอรี่ที่ใช้มีกำลังไฟไม่พอ ควินเลยแนะนำให้ทุกคนลองหยุดพักสัก10 นาที และไปผ่อนคลายที่งานปาร์ตี้ข้างบ้านทำให้เดวิดได้ไอเดียใหม่ เขาวิ่งออกไปหาเจสซี่ที่ขับรถมาที่งานปาร์ตี้ และบอกให้เธอมาจอดรถที่บ้านของเขา เพราะที่งานปาร์ตี้มันหาที่จอดรถลำบาก ซึ่งมันก็เป็นแผนที่จะใช้แบตรถยนต์ของเธอนั่นเอง หลังจากที่เจสซี่เข้าไปในงาน พวกเขาก็แอบพ่วงสายไฟมายังห้องใต้ดิน ทันทีที่เสียบปลั๊กไฟ ทุกอย่างก็เริ่มขึ้นในทันที เพียงแต่มันรุนแรงมากกว่ารอบก่อนๆหลายเท่าตัว ในตอนนั้นเอง เจสซี่ก็ได้ลงมาที่ห้องใต้ดิน เพื่อจะต่อว่าเดวิดที่มายุ่งกับรถของเธอ เดวิดเลยรีบพาเจสซี่ลงมาหลบตรงที่กำบังเพื่อความปลอดภัยของเธอ และการทดลองของพวกเขาก็ประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรก แต่มันกลับทำให้ไฟฟ้าทั้งเมืองต้องดับลง ก่อนที่จะติดขึ้นมาใหม่ในเวลาต่อมา พวกเขาได้เจอว่ารถบังคับคันนั้นติดอยู่ที่ผนังห้องใต้ดิน ส่วนเวลาก็คลาดเคลื่อนเป็นเวลา2ชั่วโมงที่แล้ว ซึ่งยังต้องนำไปปรับให้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียน เดวิดก็ได้ออกแบบเครื่อง time machine ให้มีขนาดเล็กลง จะได้ง่ายต่อการเคลื่อนย้าย และประชุมกันว่าจะทดลองย้อนเวลาอะไรเป็นสิ่งต่อไปดี ซึ่งเจสซี่ได้เสนอว่าถ้าทำได้ขนาดนี้แล้วทำไมไม่ลองย้อนเวลาตัวเราเองดู และเธอก็ยินดีที่จะให้ยืมแบตรถของเธอ ในตอนนั้นเอง เดวิดก็ได้สังเกตเห็นพวงกุญแจของเจสซี่ ซึ่งมันเป็นตุ๊กตานักบัลเล่ที่ห้อยอยู่ ทุกคนจึงยิ่งมั่นใจว่ามันจะต้องใช้ได้อย่างแน่นอน จากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันประกอบเครื่อง time machine อันใหม่จนสำเร็จ และยังเพิ่มประจุไฟฟ้าจนเส้นผ่าศูนย์กลางมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น จนพวกเขาทั้ง 5 คนสามารถเข้าไปข้างในได้ และเวลาที่จะย้อนกลับไปก็คือเมื่อ1วันที่แล้ว พวกเขาจึงไม่รอช้า พากันออกไปที่ลานจอดรถในตอนกลางดึก เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับสิ่งรอบตัว เดวิดได้บอกกับทุกคนว่าระหว่างที่กำลังเคลื่อนย้าย ห้ามกั้นหายใจ ห้ามเกร็งร่างกาย และให้หลับตาตลอดเวลา จากนั้นเขาก็เปิดเครื่อง time machine ในทันที สนามแม่เหล็กที่รุนแรงก็ได้เกิดขึ้น พวกเขาถูกเหวี่ยงจนกระเด็นไปคนละทิศทาง และมีอาการหูอื้อจากเสียงระเบิดที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะพบว่าทุกคนยังปลอดภัยดี พวกเขาเลยต้องทดสอบว่ามันได้ผลจริงหรือไม่ โดยการพากันไปที่บ้านของควิน และย่องไปหาตัวเขาเองที่กำลังนอนหลับ แต่ทันใดนั้นควินในอดีตก็ได้ตื่นขึ้น และเห็นตัวเขาเองจากในปัจจุบันทำให้ร่างกายของทั้งคู่เริ่มกระพริบและกำลังจะหายไป เดวิดเลยรีบพาควินจากในปัจจุบันวิ่งหนีออกมาข้างนอกทำให้ได้รู้ว่าพวกเขาสามารถสร้างเครื่องย้อนเวลาได้สำเร็จ และทุกสิ่งที่ทำนั้นมันก็ไม่สูญเปล่าเลยสักนิด เดวิดเลยเปิดเครื่อง time machine อีกครั้ง และพาทุกคนกลับมายังปัจจุบัน แต่ทว่าก็ดันมีสุนัขตัวหนึ่งติดมาด้วย พวกเขาเลยจะพามันไปคืนให้กับเจ้าของ ระหว่างทางทุกคนก็ได้พบกับป้ายตามหาสุนัขติดไว้ทั่วเมือง ซึ่งมันได้หายไปจากอดีตจึงส่งผลมายังปัจจุบันนั่นเอง พวกเขาเลยทำข้อตกลงกันว่าห้ามย้อนเวลาคนเดียวเด็ดขาด เพราะคนอื่นๆอาจจะได้รับผลกระทบ และเมื่อกลับมายังปัจจุบันก็ต้องติดตามอ่านทุกข่าวที่เกิดขึ้น เพื่อจะได้หาข้อผิดพลาดและแก้ไขมันให้ถูกต้อง และที่สำคัญเรื่องนี้ต้องถูกเก็บไว้เป็นความลับ ห้ามโพสต์เฟซทวีตหรือว่า IG เด็ดขาด จากนั้นพวกเขาก็พูดคุยกันว่าเราควรจะใช้ประโยชน์อะไรจากเครื่อง Time Machine นี้ได้บ้าง ทั้งการเล่นหุ้น ซื้อลอตเตอรี่ หรือว่าแก้ไขทุกสิ่งที่เคยทำพลาด เริ่มจากควินเขาต้องการจะย้อนกลับไปเมื่อ 8 วันที่แล้ว เพื่อแก้ไขการสอบวิชาเคมี เมื่อย้อนเวลากลับมาได้ ก็ไปโกหกควินในอดีต ว่าวันนี้ไม่มีการสอบเกิดขึ้น จากนั้นควินที่เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี ก็เข้าไปสอบวิชาเคมีอย่างสบายใจ แต่ทว่าอาจารย์กลับถามคำถามที่แปลกออกไปทำให้ควินไม่สามารถตอบได้ และสอบตกเป็นครั้งที่สองพวกเขาเลยพากันย้อนเวลากลับมาอีกครั้ง และในครั้งนี้อาจารย์ก็ดันถามคำถามอีกคำถาม ซึ่งมันไม่เหมือนกับรอบที่แล้วควินจึงไม่สามารถตอบได้ จนเมื่อย้อนกลับมาอีกรอบควินก็ได้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี เขาสามารถจำได้ทั้งหมดและสอบผ่านได้ในที่สุด ต่อไปก็เป็นคิวของคริสติน่าน้องสาวของเดวิด เธอถูกเพื่อนที่โรงเรียนกลั่นแกล้งทำน้ำหกใส่เสื้อ คริสติน่าจึงมาดักรอและทำน้ำหกคืนบ้าง โดยอ้างว่าเธอไม่ได้ตั้งใจเช่นเดียวกันทำให้ทุกคนสะใจเป็นอย่างมาก และคิวต่อไปก็เป็นของทุกๆคน พวกเขาได้ย้อนเวลากลับไปซื้อลอตเตอรี่ มูลค่า 53 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1,600 ล้านบาท และไปรอรับรางวัลอย่างใจจดใจจ่อ แต่ทว่าอดัมกลับจดตัวเลขผิดไปหนึ่งตัวทำให้พวกเขาได้เงินทั้งหมด1,800,000 ดอลลาร์แทน หรือประมาณ 54 ล้านบาท แต่มันก็มากพอที่จะทำให้พวกเขาได้ทุกสิ่งที่ต้องการ เดวิดนำเงินบางส่วนไปให้แม่ เพื่อไม่ให้เธอต้องขายบ้าน และมีเงินพอสำหรับค่าเทอม MIT ส่วนควินเขาเอาเงินไปซื้อรถสปอร์ตตามความฝันของเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปคริสติน่าเธอเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้า และทุกสิ่งที่ตัวเธอต้องการ แต่เดวิดก็ยังคงพัฒนาเครื่อง Time Machine ต่อไป เขาอัปเกรดทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ทั้งหมดก็เพื่อจะย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว และเตือนพ่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียน ควินก็ได้ใช้เงินจ้างรถตู้อาหารทุกเชื้อชาติ มาแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆที่โรงเรียน จากเด็กเนิร์ดที่ไม่ค่อยมีใครสนใจ ก็กลายเป็นหนุ่มฮอตที่มีชื่อเสียงในชั่วพริบตา หลังจากนั้นแค่เพียงไม่กี่วัน เดวิดก็เรียกให้ทุกคนมารวมตัว เพราะตอนนี้เครื่อง Time Machine ของเขาสามารถย้อนเวลาไปได้ถึง 3 เดือน และจุดหมายก็คืองาน festival คอนเสิร์ตของ Imagine Dragon พวกเขาสนุกกันอย่างสุดเหวี่ยงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ควินเลยแหกกฎโดยการโพสต์ภาพของเขาลงไปใน IG เพราะอยากจะโชว์ให้คนอื่นๆเห็น แต่ทุกคนก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย และเซอร์ไพรส์ของเดวิดก็ยังไม่หมดลงแค่เพียงเท่านี้ เขายังมีบัตร VIP ที่จะพาทุกคนเข้าไปใกล้ชิดกับศิลปิน ซึ่งก็ทำให้เจสซี่ประทับใจในตัวเขาเป็นอย่างมาก ต่อมาเมื่อทั้งคู่ได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันแค่2คน เจสซี่ก็พยายามจะบอกเดวิดว่าเธอแอบชอบเขา แต่ด้วยความที่เดวิดนั้นไม่เคยมีความรักมาก่อน ก็ทำให้เขามองไม่ออกและเมินเฉยต่อสิ่งที่เธอพูด นั่นจึงทำให้เจสซี่เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอคิดว่ากำลังถูกปฏิเสธ เมื่อพวกเขาเดินทางกลับมายังปัจจุบันก็ได้พบว่าเวลาเพิ่งจะผ่านไปแค่ 9 วินาทีเท่านั้น และสิ่งที่ตามมาก็คือแม่ของเดวิดตอนนี้เธอสามารถหางานทำได้แล้ว ส่วนควินเขากลายเป็นคนดังใน IG จากรูปที่ถ่ายในงาน festival เหมือนว่าชีวิตของพวกเขาทุกคนจะดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ เว้นแต่เจสซี่ที่ดูไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่นัก เดวิดเลยเข้าไปถามว่าเธอเป็นอะไร แต่เจสซี่ก็ไม่ยอมตอบและขอตัวกลับบ้านไป เดวิดจึงกลับไปดูวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ และเพิ่งจะเข้าใจว่ามันเป็นเพราะตัวเขาเองที่ปฏิเสธความรักจากเธอ นั่นเลยทำให้เดวิดต้องย้อนกลับไปที่งาน festival อีกครั้ง ในรอบนี้เขาตั้งใจฟังเธอทุกคำพูดและตอบกลับไปว่าตัวเขาเองก็ชอบเธอเช่นกัน และเมื่อกลับมาที่ปัจจุบันก็ปรากฏว่าทั้งสองคนได้กลายเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ได้ใช้เวลาที่มีร่วมกันอย่างมีความสุข จนเมื่อเริ่มมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น อาจารย์สอนเคมีได้ถูกไล่ออก ทีมบาสประจำโรงเรียนแพ้การแข่งขัน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ พวกเขาเพิ่งจะคว้าแชมป์มา ตามมาด้วยข่าวเครื่องบินตกที่มีผู้เสียชีวิตนับร้อย ซึ่งอดัมได้บอกว่าทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพราะพวกเราไปที่งาน festival และเผลอเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กน้อย จนส่งผลกระทบต่อปัจจุบัน หัวหน้าทีมบาสโดนรถชนจนขาหัก ทีมของเขาเลยไม่ได้ลงแข่ง ส่งผลให้ผู้ชมไม่ได้ไปดูการแข่งขัน และหนึ่งในผู้ชมก็เป็นนักบินคนเดียวกับที่ขับเครื่องบินตก ซึ่งถ้าทีมบาสได้ลงแข่ง นักบินคนนั้นก็จะไปชมการแข่งขัน และจะไม่ได้ขับเครื่องบินลำนั้นนั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้นยังมีเหตุการณ์ปล้นที่อุกอาจและไฟป่าที่เผาทำลายทุกอย่าง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันไม่เคยเกิดขึ้น ทุกคนจึงลงคะแนนเสียงว่าจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขที่งาน festival แต่เดวิดก็ไม่เห็นด้วย เพราะมันเท่ากับตัวเขาจะไม่ได้คบหากับเจสซี่ เดวิดเลยจะแอบใช้เครื่อง time machine ย้อนกลับไปช่วยกัปตันทีมบาสไม่ให้ขาหัก แต่อดัมก็ได้ตามมาเจอเขาเข้าเสียก่อน เดวิดจึงต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นเพราะเขาที่แอบใช้เครื่องย้อนเวลาไปง้อเจสซี่ อดัมที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่พอใจ และกำลังจะไปบอกเรื่องนี้กับเพื่อนทุกคน เดวิดเลยใช้โอกาสนี้แอบย้อนเวลากลับไปแค่คนเดียว มันเป็นวันงานปาร์ตี้ที่เขาหลอกให้เจสซี่มาจอดรถที่หน้าบ้านเพื่อจะใช้แบตรถยนต์ เขาเฝ้ารอจนไฟฟ้าทั้งเมืองดับ และวิ่งเข้าไปช่วยกัปตันทีมบาสไม่ให้ถูกรถชนได้สำเร็จ จากนั้นเขาก็รีบกลับมาที่ปัจจุบัน ปรากฏว่าทีมบาสได้คว้าแชมป์อย่างที่มันควรจะเป็น และเครื่องบินสามารถล่อนลงได้อย่างปาฏิหาริย์ส่วนเขาและเจสซี่ก็ยังคบหากันอยู่เพียงแต่ว่าอาดัมกำลังนอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลโดยที่ไม่มีใครทราบสาเหตุเดวิดเลยกลับมาที่ห้องใต้ดินอีกครั้งและพยายามจะเรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดเพื่อช่วยเหลืออาดัมให้ได้จนเขาได้รู้ว่าต้องย้อนเวลากลับไปเมื่อ3วันที่แล้วเพื่อช่วยเหลืออาดัมและในตอนที่เขากำลังเปิดเครื่อง time machine นั่นเองเจสซี่ก็ได้วิ่งเข้ามาในรัศมีพอดีทำให้ทั้งคู่ถูกย้อนเวลากลับไปด้วยกันเขาจึงต้องยอมสารภาพกับเธอว่าที่จริงแล้วเขาได้แอบย้อนเวลากลับไปคนเดียวหลายครั้งเพื่อแก้ไขทุกสิ่งทั้งเรื่องบ้านการเรียนการเงินและความรักเจสซี่ที่ได้รู้ก็เสียใจเป็นอย่างมากเพราะเดวิดได้ทำเหมือนกับความรู้สึกของเธอเป็นแค่ของเล่นแต่เขาก็ได้อธิบายว่าใครมันจะมาชอบเด็กเนิร์ดอย่างเขาล่ะเพราะนี่มันเป็นแค่ทางเดียวที่เขาจะได้เธอมาเป็นแฟนเจสซี่จึงบอกว่ามันไม่จำเป็นเลยสักนิดเพราะเธอนั้นแอบชอบเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้คุยกันแล้วทั้งคู่จึงกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมและกำลังจะไปช่วยอดัมด้วยกันทว่าเจสซี่ในอดีตก็ได้เดินผ่านมาพอดีทำให้ได้พบกับเจสซี่ในปัจจุบันส่งผลให้พวกเธอทั้งคู่หายไปเดวิดจึงรีบกลับมาที่ปัจจุบันและพยายามจะย้อนกลับไปใหม่อีกรอบแต่ทว่าไฮโดรเจนที่พวกเขามีมันดันหมดและควินก็ได้เข้ามาบอกว่าตอนนี้เจสซี่ได้หายตัวไป3วันแล้วเดวิดจึงบอกว่าตอนนี้ลำดับเวลามันซ้อนทับกันมั่วจนไม่อาจจะแก้ไขได้และทางเดียวก็คือเขาต้องหยุดการสร้างเครื่อง time machine ทุกอย่างจึงจะจบลงแต่ควินกลับไม่เห็นด้วยเพราะตอนนี้ชีวิตของเขาสมบูรณ์แบบทุกอย่างและที่สำคัญพวกเราก็เป็นคนสร้างมันขึ้นมาเดวิดเลยตอบกลับไปว่าไม่ใช่สักหน่อยพ่อของเขาเป็นคนสร้างและเราก็แค่ทำตามแบบพิมพ์เขียวเท่านั้นเป็นเวลาเดียวกับที่ตำรวจมาเคาะประตูหน้าบ้านของเดวิดเพื่อตามหาเจสซี่เพราะเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยที่เธออยู่กับเขาเป็นคนสุดท้ายเดวิดจึงรีบหนีไปที่โรงเรียนเพื่อจะเอาไฮโดรเจนแต่ตำรวจก็ได้ไล่ตามมาอย่างติดๆและกำลังจะเข้าจับกุมเขาในตอนนั้นเองเดวิดก็สามารถเปิดเครื่อง time machine ได้ทันและพาตัวเขาย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วได้สำเร็จเขากลับมาที่บ้านและเข้าไปในงานวันเกิดของตัวเองมันจึงเป็นเหตุผลที่มีตัวเขาตอนโตอยู่ในคลิปเดวิดได้ลงมาพูดคุยกับพ่อที่ห้องใต้ดินและเล่าให้ฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าหากสร้างเครื่อง time machine สำเร็จทั้งการเสียชีวิตของพ่อและเรื่องวุ่นวายทั้งหมดซึ่งพ่อก็เข้าใจในผลกระทบที่เกิดขึ้นเพราะตัวพ่อเองก็ฉลาดไม่ต่างจากเดวิดเลยสักนิดทั้งคู่โอบกอดและอำลากันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่พ่อจะเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อบอกลาเดวิดตอนเด็กจากนั้นเดวิดก็เผาทำลายเครื่อง time machine ของพ่อทิ้งรวมทั้งเครื่องที่เขาใช้เดินทางมาด้วยส่งผลให้เรื่องราวหลังจากที่เขาสร้างเครื่อง time machine นั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริงและเดวิดในปัจจุบันก็ได้หายตัวไปตลอดกาล จากนั้นเส้นเวลาทั้งหมดก็เดินทางกลับมายังจุดเริ่มต้น มันเป็นในตอนที่เขาขึ้นมาหาของบนห้องใต้หลังคาไปขาย และได้พบกับกล้องวิดีโอของพ่อ แต่ทว่ามันกลับมีอีกอันที่เขาลืมเอาไว้ที่ห้องใต้ดิน เมื่อเดวิดและคริสติน่าได้เปิดมันดู ก็ทำให้พวกเขาได้รู้ถึงเรื่องราวทั้งหมดว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และวันรุ่งขึ้นเดวิดก็ได้เข้าไปพูดคุยกับเจสซี่ โดยเขาได้บอกว่าเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงโลก และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ สรุปคือเมื่อเดวิดจากเส้นเวลาที่ไม่มีเครื่อง time machine ได้เห็นวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ เขาจึงบอกเรื่องนี้กับเพื่อนทุกคน และพวกเขาก็อาจจะไปซื้อลอตเตอรี่ใหม่อีกครั้ง และถูกรางวัล 1,600 ล้านบาท ไม่แน่ว่าเครื่อง time machine อาจจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ โดยมีบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นได้ แต่อย่าลืมว่าพวกเขาไม่มีความทรงจำใดๆก่อนหน้านี้ และมีแค่เพียงวิดีโอที่บันทึกภาพบางส่วนเอาไว้เท่านั้น หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 6.4 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 37%ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ